สวัสดีผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ผม Katsukawa คัตสึเองนะครับ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงจะเป็นวันปีใหม่หรือไม่ก็ใกล้จะวันปีใหม่แล้วนะครับอันที่จริงผมอยากจะไลฟ์นะครับ แต่ว่าผมไม่ว่างช่วงนั้นพอดีนะครับ กว่าจะกลับมาอีกทีก็น่าจะประมาณต้นปีหน้าเลยเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เป็นคลิปมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆของปีนี้บ้างละกันนะครับเนาะ พูดตรงๆคือปลายปีนี้นะครับผมมองว่าเป็นปลายปีที่ค่อนข้างแย่สำหรับหลายๆคนนะครับจากประสบการณ์ของผมเองด้วย แล้วก็จากประสบการณ์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องไม่ว่าจะเป็นพี่นะครับ ก็ล้วนแต่เป็นประสบการณ์ที่แย่ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเรียนปัญหาเรื่องอ่าชีวิตปัญหาเรื่องการนู่นนี่นั่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างแย่สำหรับหลายๆคนนะครับเรียกได้ว่าก็เอาถ้วย Bad of the Year ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ แล้วก็เป็นปีที่แย่ที่สุดสำหรับผมเช่นกัน ผมจะไม่พูดถึงเรื่องที่ดีแล้วกันนะ เพราะว่าเรื่องที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมอยากจะเก็บเอาไว้กับตัวเองนะครับเนาะ ส่วนเรื่องที่แย่เนี่ยสามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ก็มีคลิปทำไปแล้วคลิปหนึ่งด้วยก็คือการเผลอลบอวตารของตัวเองนะครับ ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะเจ็บใจพอสมควรแล้วก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองอีกแล้วนะครับ พูดโดยรวมโดยสรุปแล้วนะครับ ประสบการณ์แย่ของปีนี้นะครับค่อนข้างที่จะเยอะกว่า เยอะกว่าปีใดๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องดีของปีนี้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเนาะสำหรับใครที่เจอปัญหาอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เอามาแชร์ๆกันเนาะแล้วก็เป็นเหมือนการทิ้งความผิดพลาดหรือความ fail เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะอนาคตเราจะได้กลับมานั่งดูนะว่า เอ้ย เราเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยภายในปีนี้นะครับเนาะ พูดถึงเรื่องความ fail ความผิดพลาดไปแล้วนะครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องช่องนี้ละกันนะครับเนาะ ก็ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการติดตามทุกคนเลย สองร้อย กว่า sub นะครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับ ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยนะครับ ในเลข สองร้อย นี้นะครับสำหรับช่องใหม่ที่เปิดมาและเปิดได้แค่ประมาณ ห้า เดือนนะครับ ต่อให้จะไม่ได้ดังอะไรนะครับ แต่ว่ามันถือว่าเป็นก้าวสำคัญสำหรับผมเหมือนกันนะ ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าการที่ผมมาเปิดช่องใหม่เนี่ย เพราะว่าผมต้องการที่จะหาฐานแฟนคลับใหม่นะครับที่เป็นผู้ติดตามจริงๆ ไม่ใช่แค่คนผ่านทางนะครับ ก็ท้ายนี้นะครับสำหรับผู้ติดตามไม่ว่าจะทางด้าน Subscribe หรือว่าทางด้านการ Donation จาก Live Stream ก็ตามนะครับ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ทำการสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับที่ยังคอยติดตามผลงานกันอยู่นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ก็อยากที่จะให้ติดตามกันต่อไปนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป short ไม่ว่าจะเป็นคลิปปกติหรือจะเป็น live stream ก็ตามนะครับ จะพยายามทำคลิปออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็คิดซะว่าผมเป็นเพื่อนเล่นเกมคนหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เก่ง อาจจะไม่ได้ตลกเหมือนคนอื่น อาจจะไม่ได้ พูดเก่งหรืออาจจะไม่ได้คุยเก่งเหมือนกับคนอื่นนะครับแต่ว่าผมก็จะเป็น Katsukawa ในฉบับของผมนะครับเนาะอันที่จริงอยากจะพูดเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลาเหลือแล้วนะครับเพราะว่าตัดคลิปนี้เสร็จผมก็ต้องไปทำธุระต่อแล้วนะครับเนาะกว่าจะเจอกันอีกทีก็ประมาณต้นปีอย่างที่บอกนะครับเอาเป็นว่านะครับท้ายนี้ผมขออวยพรให้กับทุกคนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับเนาะปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับไม่ว่าจะอยู่คนเดียวไม่ว่าจะอยู่กับครอบครัวนะครับหรือว่าจะอยู่กับ คนที่เรารักนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในปีนี้นะครับเนาะส่วนปีใหม่ก็เริ่มต้นกันใหม่นะครับส่วนใครที่ปีใหม่แล้วยังเจอเรื่องร้ายๆอยู่ก็ขอให้ในอนาคตเจอแต่เรื่องดีๆนะครับเนาะส่วนใครที่ยังเจอแต่เรื่องร้ายๆอยู่นะครับผมก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เจอแต่เรื่องร้ายๆมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ยังสู้ต่อไปนะครับถึงแม้ชีวิตมันจะสู้กลับก็เถอะนะเอาเป็นว่า Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็เดี๋ยวไปเจอกันหลังปีใหม่นะครับอาจจะเป็นไลฟ์ย้อนหลังนะครับอาจจะมานั่งเล่นเกมแล้วก็นั่งคุยกันถึงกับปีใหม่นี้ไปทำอะไรกันมาบ้างนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย